It's all about humanity.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์จินวารุนะครับ ตอนนี้ทุกท่านนะครับผมก็กำลังเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ และก็จำนวนคนไม่น้อยครับ ตอนนี้ก็น่าจะกำลังไต่ rank กันอยู่ ซึ่งตอนนี้นะครับผมผมก็มีข่าวล่าสุดนะครับผมมาพูดให้เพื่อนๆฟังนั่นก็คือ ตอนนี้นะครับผมทางเกม League of Legends Wild Rift ได้ทำการประกาศแล้วนะครับว่าจะมีการ re-rank กันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งการ re-rank ครั้งนี้นะครับผมจะอยู่ในช่วงฤดูกาลที่ศูนย์ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับที่เรากำลังเล่นกันอยู่ใน rank เนี่ยเรากำลังอยู่ใน rank ฤดูกาลที่ศูนย์นะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับผมมันก็คือฤดูกาลของตัว Close Beta นั่นเองซึ่งหลายคนนะครับผมคงคิดว่าเอ้ยไต่ rank ไปเนี่ยมันจะได้อะไรหรือเปล่า ซึ่งทาง Riot นะครับผมก็ไม่ได้ใจร้ายนะครับ ครั้งนี้นะครับผมก็มีของรางวัลต่างๆ มาแจกให้ก่อนที่จะมีการเปิดตัวซีซั่นหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าครับว่าในบทความของ Wild Rift ฤดูกาลที่ศูนย์นี้มีอะไรบอกเราบ้าง บอกว่า League of Legends Wild Rift เนี่ยครับผมยังคงเดินทางต่อไปทั่วโลกโดยก้าวที่ยิ่งใหญ่อีกมากมาย จริงๆแล้วนะครับของรางวัลเนี่ยเราจะเก็บไว้ให้ฤดูกาลที่หนึ่งเป็นซะส่วนใหญ่แต่ว่าผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการเก็บ rank ในช่วงฤดูกาลที่ศูนย์มากๆ ดังนั้นทางเราถึงมีรางวัลและรายละเอียดต่างๆมาบอก ซึ่งก็จะมีวิธีการบอกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมการจัดอันดับนะครับว่าต้องใช้ rank อะไร rank ไหนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ไปพูดตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับความสำคัญนะครับผมก็คือฤดูกาลที่ศูนย์นะครับผมที่ตอนนี้เรากำลังอยู่เนี่ยเริ่มต้นวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับโดยจะสิ้นสุดช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนั่นก็คือปีหน้านั่นเองคำถามถามว่าวันที่เท่าไหร่คำตอบนะครับคือไม่รู้นะครับเพราะว่าทาง Riot ไม่ได้บอกไว้เลยนะครับผมบอกแค่ว่าเป็นช่วงเดือนมกราคม แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ผมพูดเนี่ยผมคิดว่าให้ตั้งไว้ว่าเป็นวันที่หนึ่งจะดีที่สุดครับเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมีแรงกระตือรือร้นนะครับจะได้รีบไต่ rank ไปไงใช่ไหมดังนั้นนะครับผมรู้อย่างนี้แล้วต้องรีบไต่ rank เลยแหละครับทีนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของของรางวัลกันดีกว่าเนาะรูปที่ท่านกำลังเห็นต่อไปนี้นะครับผมนั่นก็คือรูปภาพของกรอบ rank ที่ปัจจุบันนี้เรากำลังอยู่นะครับซึ่งยังมีให้เห็นตามนี้เลยครับก็คือ Gold Platinum Emerald Diamond Master Grandmaster และ Challenger นะครับเรียงจากซ้ายไปขวานะครับผมใครชอบ rank ไหนนะครับผมก็ไต่ไปตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับแล้วประเด็นคือนะครับฟีเจอร์การจัดอันดับนะครับผมจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยแสดงความยิ่งใหญ่จากการจัดอันดับในหน้าโปรไฟล์และหน้าจอการโหลดนะครับก็คือหน้าโปรไฟล์ของเรานั่นเองโดยที่มันจะไม่เหมือนรางวัลนะครับผมเพราะว่าจะเปิดใช้งานตามค่าเริ่มต้นโดยอัตโนมัตินะครับก็คือมันปิดไม่ได้นะครับมันจะเปิดอัตโนมัติให้เลยนะฮะทำให้ผู้เล่นเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกหรือว่าปรับเปลี่ยนได้นะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากได้กรอบแบบไหนเนี่ยก็อยู่ที่เราไต่แล้วนะครับต่อไปนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของรางวัลรางวัลนะครับผมมันจะไม่เหมือนตัว feature นะครับผมเพราะว่ารางวัลเนี่ยจะเป็นไอเทมพิเศษที่จะเพิ่มเข้าไปในคลังไอเทมของตัวเราโดยของรางวัลนะครับผมจะยังอยู่แม้ว่าฤดูกาลจะจบไปนะโดยที่เรานะครับผมจะสามารถใช้ emote หรือว่าการหมุนเวียนไอคอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมตามที่เราต้องการโดยไอคอนแรกนะครับผมก็คือไอคอนซีซั่นศูนย์นี้นะครับเงื่อนไขการได้นะครับก็คือจะต้องถึงระดับโกและจะต้องชนะสิบเกมในโหมดจัดอันดับและไอคอนตัวนี้นะครับผมเงื่อนไขก็คือเราเล่นอย่างน้อยหนึ่งเกมในโหมดจัดอันดับนะครับผมเราก็จะได้ ตัวนี้ตอนหลังจบฤดูกาลต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการรีเซ็ตระดับ หลายคนคงกังวลนะครับผมว่าเอ้าพี่ถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยการรีเซ็ตระดับเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็คือการที่เราจะทำการ re-rank นั่นเองนะครับประเด็นหลักสำคัญนะครับนั่นก็คือ rank จะถูกรีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนั่นก็คือช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับผมหลังจากการ re-rank ปุ๊บเราต้องนับเริ่มต้นตั้งแต่บรอนซ์เลยพูดตรงว่าก็แอบเสียดายนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการนับหนึ่งใหม่ที่ดีนะครับส่วนระบบในเวอร์ชัน พี ซี นะครับผมที่หลายคนน่าจะคุ้นชินกันนั่นก็คือ สมมติว่าผมเนี่ยอยู่สักโกหนึ่งนะครับซีซั่นต่อไปผมก็จะตกลงมาเหลือสักเอ่อ Silver ไปปลายอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งผมคาดว่าหลังจากที่จบซีซั่นหนึ่งไปเนี่ยยังไงซะซีซั่นสองก็น่าจะนำระบบตัวนี้เข้ามาอย่างแน่นอนครับแต่ว่าทางบทความนี้นะครับผมก็บอกไว้ชัดเจนเลยละว่า ตอนนี้เรายังไม่สามารถบอกอะไรที่เป็นเจาะจงได้นะครับผมแต่ว่าที่แน่นอนคือการไต่ rank ตอนนี้นะครับผมจะส่งผลแม้ฤดูการแข่งขันจะจบลงแล้วก็ตาม ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Elo นะครับผมซึ่งยิ่ง Elo สูงมีการเล่นดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเจอผู้เล่นที่ดีนั่นเองนะครับยังไงก็อย่าออกเกมบ่อยนะครับผมนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับแล้วก็จะมีหมายเหตุอื่นๆนะครับผมตามมานั่นก็คือค่าความอดทนของ rank นะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เนี่ยมันก็คือไอ้หลอดข้างล่างตรงใต้ rank ที่เวลาที่เราชนะหรือว่าแพ้เนี่ยเราจะได้คะแนนมานะครับหลอดนั้นนะครับผมจะถูกรีเซ็ตกลับไปเป็นศูนย์ทันทีนะครับผมถ้าเกิดว่าตัวฤดูการ rank เนี่ยสิ้นสุดลง รวมถึงการป้องกันการสูญเสียต่างๆ หรือว่าจะเป็นโบนัสคูณ สอง ต่างๆนะครับผมก็จะหายหมดนะครับผมดังนั้นต้องรีบใช้นะครับผมไม่ว่าจะเกิดอะไรนี้ก็ตามรีบใช้ไว้ดีที่สุดครับแต่ผมคิดว่าไอ้ระบบการป้องกันแพ้เนี่ยยังไงก็ได้ใช้บ่อยแน่นอนครับโดยที่ผู้เล่น League of Legends นะครับผมที่เคยเล่นในเวอร์ชัน พี ซี มาก่อนเนี่ยก็น่าจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่แล้วอย่างนี้เนี่ยไอ้ skin Victorious เนี่ยมันจะมีหรือเปล่าในเวอร์ชันของ Wild Rift คำตอบนะครับมีมีนะครับผมแต่วงเล็บว่าแต่นะครับจะมีในฤดูกาลที่ หนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ฤดูกาลที่ศูนย์ตอนนี้นะครับผมซึ่งก็คาดว่าน่าจะมาหลังจากเดือนมกราเป็นต้นไป และคำถามถามว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดว่ามี skin จริงแชมเปี้ยนตัวไหนเนี่ยจะได้เป็นแชมเปี้ยนตัวแรกที่จะได้เป็นตัวของ Victorious Skin กันแน่คำตอบคือ Riot ไม่บอกครับ บอกแค่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนจากเกม League of Legends แน่นอนครับผมสุดท้าย Riot นะครับผมก็ฝากไว้ว่ายังไงก็ตามนะครับผมเวลาไม่เคยรอใครดังนั้น ไปกดหาห้องแล้วไต่อันดับกันได้เลย ซึ่งฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมหลักๆแล้วนะครับก็จะได้เกี่ยวกับเรื่องของกรอบและ emote นะครับผมที่จะได้มาดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากได้กรอบสวยๆ สีไหนที่เข้าตากับเรานะครับไม่ว่าจะเป็น rank Gold Platinum Emerald Diamond Master Grandmaster หรือ Challenger ก็สุดแล้วแต่เราเลยนะครับผมว่าจะสามารถไต่ไปได้แค่ไหนนะครับไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ทีนี้นะครับผมเรามาคุยกันในส่วนของภาพรวมการจัดอันดับกันดีกว่า เกม League of Legends Wild Rift นะครับจะมี rank ทั้งหมด สิบ rank ด้วยกันนะครับ เรียงจากต่ำไปสูงนะครับ นั่นก็คือ Iron Bronze Silver Gold Platinum Emerald Diamond Master Grandmaster และ Challenger ครับ ยังไงนะครับผมเพื่อนๆทุกคนนะครับก็อย่าลืมไปไต่ rank กันด้วยนะครับผมเพราะว่ากรอบแต่ละอย่างเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆชอบกรอบไหนเนี่ยก็ไปไต่ rank กันได้เลยนะครับผมแต่ว่ากรอบสวยๆเนี่ยก็จะมีเฉพาะ rank Gold ขึ้นไปนะครับผมดังนั้นต้องรีบไต่กันแล้วนะครับแล้วก็ภาวนานะครับให้เจอเพื่อนร่วมทีมดีๆไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขแล้วก็ไต่ rank ในเกม League of Legends Wild Rift กันเยอะๆนะครับถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่องจินวารุนะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลยถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจจินวารุนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆสอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มจินวารุครูนะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลยหรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกมมีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆหรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า